พี่น้องจิตอาสาและพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะน้องนานาจะมาเล่าให้ฟังค่ะส่งการบ้านค่ะ คือ เมื่อก่อนนี้น้องนานา ไม่ค่อยให้ใครยืมเงิน เพราะว่ามีความรู้สึกว่าให้เขายืมเงินแล้วเดี๋ยวไม่ได้คืน แล้วตอนหลังมาเนี่ยก็ให้เขายืมเงินไป เอ๊ะทำไมยืมไปแล้วไม่ยอมมาคืนสักที สามีก็บอกเขาค่ะว่า ถ้าเราให้เขายืมแล้วเราต้องพร้อมเลยว่า พร้อมที่จะยกเงินนั้นให้เขา ถ้าเราไม่พร้อมที่จะยกเงินให้เขาเราก็จะ เครียดถ้าเขาไม่เอามาคืนเราค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วทำให้จิตใจของหนูแบบว่าปลงได้วางได้ว่า เราให้เขายืมเงินไปนะ ให้สมมุติว่าเขายืมเราสัก10,000เราให้เขายืมสัก2,000 3,000อย่างนี้แล้วก็เราก็ต้องพร้อมเลยว่าเฮ้ยเราไม่เอาคืนก็ได้ เพราะว่า ถ้าเราเครียด ที่ว่าเอ้ยทำไมเขาจะมาเอาคืนเขาจะทำไมไม่มาคืนเราสักที เราก็จะกลุ้มใจสามีบอกว่ายกให้เขาเลย <laughs> ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถือว่าเป็นการส่งการบ้านวิธีการวางใจอีกวิธีหนึ่งนะคะ
<laughs>
ก็คือช่วยไปอยู่
ค่ะ
แต่ว่าช่วยแบบพอประมาณเท่าที่เรา ไม่ฝืดฝืนเกินไปด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการประมาณ
ขอทราบชื่อนามสกุลจริงนิดนึงค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษน้องชื่ออังคณา ทิพย์ผลาผลค่ะอายุ45ปีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จบมัธยมปลายค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรคะ
หนูอยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะเรามา
น้องนานาขอแจม
กำหนด การแนะนำของแนะนำตัวของนักศึกษากันหน่อยก็ดีนะคะ เราก็จะมีข้อมูลว่ามีชื่ออะไรนะคะ แล้วก็เรียนหลักสูตรไหน
อ๋อ
เรียนหลักสูตรไหนบ้างด้วยดีไหมคะ เพราะว่าเราก็จะมี2หลักสูตรนะคะ หรือสามหลักสูตรแหละแต่ว่าก็
เนาะ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในหลักสูตรบางท่านก็อยู่1บางท่านก็อยู่2บางท่านก็อยู่ทั้ง2อย่างนี้ แล้วก็ เราอยากรู้ภาคด้วย แต่ว่าบอกเป็นจังหวัดก็ได้นะคะ สังกัดภาคไหนเนี่ย บอกเป็นจังหวัดก็ได้ เราก็จะได้รู้ด้วยว่าโอ้พี่น้องเราอยู่ที่ส่วนไหนบ้างของประเทศไทยนะคะ หรือของต่างประเทศนะคะ แล้วข้อมูลไหนอีกคะที่น่าจะได้ พี่นกเรือนแก้วคิดว่าจะได้ข้อมูลไหนอีกคะ
ก็เท่านี้ก็พอค่ะค่ะ
ค่ะก็คือ
สำคัญที่ชื่ออะค่ะพอไม่ได้ชื่อเราจะกลับไปดู
คือ น้อง
ประวัติมันก็ดูไม่ได้
น้องตั้งใจแล้วแต่ว่าตื่นเต้นนะคะ
ลืม
<laughs> ลืมหมดเลย
<laughs>
ค่ะ
ค่ะก็คือเอาสรุปว่าจะเป็นชื่อนะคะแล้วก็เรียนหลักสูตรไหนนะคะและก็อยู่จังหวัดไหนค่ะสามข้อความนี้เป็นช่วงเริ่มต้นนะคะช่วงเริ่มต้นค่ะพอพี่นกก็จะไป
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
search ดูข้อมูลเก็บข้อมูลให้เราด้วยนะคะก็จะย่อข้อมูลการส่งการบ้านของพวกเราเป็นข้อมูลประกอบไว้ด้วยนะคะดังนั้นทุกท่านที่ส่งการบ้านนี้ก็จะ ถูกบันทึกทั้งเป็นบันทึกเทปนะคะบันทึกเทปและก็ยังมีการบันทึกข้อมูลเป็นตัวอักษรด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณคุณนานานะคะท่านใดที่จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ได้นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
มีคนมายืมเงินหนึ่งพิจารณาว่า ควรให้ยืมไหมถ้าเราก็ลำบากเราก็ไม่ต้องให้ยืมนะคะถ้าเรารู้สึกว่าลำบากเราก็ไม่ต้องให้ยืมแต่ว่าถ้าเราไม่ลำบากเราจะช่วยนี่คุณนานาเสนอว่าพ่อบ้านคุณนานาเสนอว่าช่วยในระดับที่เราไม่ลำบากก็คือวางใจได้ว่าถ้าท่านไม่คืนเราก็ไม่ทุกข์ใจนะคะ ก็จะเป็นการถือว่าเกื้อกูลผู้อื่นแต่บางท่านท่านใช้วิธีว่าให้ไปเลยก็มีนะคะมีบางท่านเหมือนกันให้แต่ว่าให้ในจำนวนที่ให้ได้แต่ก็บอกว่าไม่ต้องคืนนะให้เลยก็มีเหมือนกันแล้วแต่ความสัมพันธ์แล้วแต่วิธีการนะคะสรุปว่าการมีคนมายืมเงินเนี่ย ทั้งให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ แต่ว่าเอาที่เราไม่ทุกข์ใจนะคะแล้วเราก็ต้องดูคนที่เราให้ด้วยว่าเขาจะเอานำเงิน ไปทำประโยชน์ หรือว่าไปทำโทษให้เกิดโทษกับชีวิตตัวเองด้วยนะคะ เพราะบางท่านก็จะมีความจำเป็นที่เราคิดว่าถ้าช่วยเหลือเขาเขาก็จะหลุดพ้นจากช่วงวิกฤตนี้ของชีวิตไปได้อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่บางท่านก็อาจจะ เอาเงินไปใช้ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์น่ะ เราประมาณแล้วมันจะไปเสริมกิเลสของเขาเห็นว่าเราเนี่ยมาพูดมา ขอเงินหรือมายืมเงินแล้วง่ายอย่างเงี้ยแต่ว่าท่านเอาไปใช้ประโยชน์ที่ เอาไปใช้เป็นเกิดเป็นโทษมากกว่าเราก็ประมาณที่จะให้หรือไม่ให้นะคะสรุปสุดท้ายก็คือให้เราผาสุกนะคะค่ะยินดีกับคุณนานาที่ก็มีพ่อบ้านที่จะช่วยเตือนให้เราไม่เครียดนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ท่านต่อไปคุณยุพินนะคะ